สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ไปชมคอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง International Exhibition Center Sydney อ่าคอนเสิร์ตเริ่มที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ก็มีเวลาไปถึงเช้า มีเวลาไปเดินผ่อนคลาย ก็ไปเห็นสวนหย่อม ปลูกไม้ประดับ จัดสวนหย่อมได้สวยงาม โดดเด่นมากๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ การจัดสวนหย่อมที่เป็นช่องว่างที่อยู่ระหว่างตึกนะคะ เป็นสวนหย่อมที่ปลูกปาล์มแล้วก็เฟิร์นข้าหลวงกับฟิโลเดนดรอนซานาดู แล้วก็มีไม้ตระกูลปาล์มอีกเล็กน้อย แต่ว่าที่เด่นสุดๆก็คือปาล์มต้นใหญ่ แล้วก็ฟิโลเดนดรอนซานาดูที่เป็นกอใหญ่ สวยงามมากค่ะ ก็จะปูพื้นด้วยเปลือกไม้ เปลือกไม้ที่ผ่านการเข้าเครื่องบด ที่นี่จะใช้เป็น เป็นเปลือกไม้ที่ตัดแต่ง ตัดออกมาแล้วก็เป็นเครื่องบดที่ที่เคยเห็นนะคะ แล้วไปตากให้แห้งก็จะเป็นเอามาใช้เป็นวัสดุที่ที่ปิดหน้าดิน อย่างบ้านเราก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับเนาะ ที่นี่ใช้เป็นเปลือกไม้ที่เขาทำการตัดแต่งจากที่ต่างๆแล้วก็คือไม่ไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ ที่เท่าที่สังเกตนะคะ แต่ว่าบ้านเราถ้าใช้เปลือกไม้มามาปกปิดหน้าดินแบบนี้ปลวกขึ้นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะซานาดูกอใหญ่ แต่ปาล์มปาล์มไม้ตระกูลปาล์มที่ปลูก ก็ยังไม่ได้เป็นต้นใหญ่เนาะที่นี่เท่าที่สังเกตจะปลูกไม้ประดับที่เป็นแบบว่าอายุยืนแล้วยาวนาน คือคือได้เห็นการพัฒนาการการเจริญเติบโตที่เป็นกอใหญ่ อย่างซานาดูอย่างเงี้ยค่ะซานาดูฟิโลเดนดรอนซานาดูเป็นไม้ที่ชอบร่มลำไรนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราต้องอยู่ในร่มลำไร แล้วก็ซานาดูขยายพันธุ์ด้วยการแยกเง่า แยกกอ แยกต้นเข้าไปปลูก ปลูกง่ายเหมือนฟิโลเดนดรอนสายพันธุ์อื่นๆซานาดูเป็นไม้ประดับโชว์ใบที่โดดเด่น เป็นไม้เศรษฐกิจที่ปลูกบ้านเรานะคะ ที่ปลูกไว้ตัดใบขาย ไปเป็นองค์ประกอบของการจัดดอกไม้สด สวยงามค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับที่ให้ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ดูโดดเด่นมากนะคะ หลงไหลในการจัดสวน ของ ของที่นี่มากเหมือนกัน <laughs> ที่ที่บ้านเราก็สวยรุ่นนี้ปลูกก็สวย แต่ว่าพอมาเห็นที่เขากอใหญ่ๆเลย ก็แบบโอ้โหเลยนะคะ โอ้โหเลย สวยสวยงามมากขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยค่ะ เห็นแล้วแบบไปไม่เป็นเลยนะคะเพื่อนๆคะไปไม่เป็นเลย ต้องรีบทำคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ ในระหว่างที่รอการชมคอนเสิร์ต ที่ International Exhibition Center Sydney นะคะ ใจกลางกรุงซิดนีย์เลย ใจกลางเมืองเลย สวยงาม สวยงามเหลือเกิน วันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ วันที่ สามสิบ มีนานะคะ วันที่ทำคลิปที่ไปดูคอนเสิร์ต ไปชมคอนเสิร์ต สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศา ช่วงนี้นะคะ ดูไม้ดอกไม้ประดับของของที่นี่นะคะ จะมีหลายชนิดที่ เหมือนกันกับบ้านเรา เหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆคะซานาดูบ้านเราก็ซานาดูมีทั้งสายพันธุ์ที่เป็นใบใหญ่และใบเล็กแบบนี้นะคะ วิธีการปลูกขยายพันธุ์ก็ ก็เหมือนกัน ส่วนเฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวงเป็น เป็นพืช ดั้งเดิมของของที่นี่นะคะ ขึ้นอยู่ตามตามป่า ทั่วไปเวลาไป เที่ยวชมน้ำตกก็จะเห็นขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆคะ เฟิร์นข้าหลวงเวลาที่เขามีสปอร์สีน้ำตาลใต้ใต้ใบของเขาก็คือปลูกมานานแล้วนะคะ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ด้วยกันสปอร์เวลาสปอร์ปลิวไปตก ที่พื้นแล้วมีความชุ่มชื่น มากเพียงพอที่จะให้เขา งอกเขาก็ เจริญเติบโตได้นะคะ จากการที่สปอร์ปลิวไปตก อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่อยู่หน้าตึก ร่มรื่นมากค่ะ ถ้า โอ้ ถ้าได้อยู่แบบนี้นะคะ อยู่ได้ทั้งวันนะคะ นั่งชม ต้นไม้สวยๆ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นสวยๆงามๆก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆเนาะ ที่เห็นก็จะเป็นสวนหย่อมอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ อยู่หน้าตึกนะคะ เป็นสวนหย่อมที่จะ
Little Chinese garden in
สร้างความร่มรื่น
the
ให้ตึกสูงเลยนะคะ สร้างบรรยากาศแบบ เหมือนอยู่ในป่าธรรมชาติ ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ ที่เห็นใบห้อยๆลงมาเป็นเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ชื่อต้น วิปปิ้งวิโล เป็นไม้ยืนต้นสูงนะคะ แต่ว่าใบเขาจะส่งก้านใบลงมาแบบนั้นนะคะ สวยงามมาก วิปปิ้งวิลโล เป็นไม้ยืนต้นที่สูง เป็นการจัดสวนหย่อมที่ใช้ไม้ประดับที่เป็นต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่ แล้วก็ไม้ประดับที่เป็นต้นเล็ก เป็นการจัดสวนที่โดดเด่นแล้วก็ดูร่มรื่น แต่ว่าวันที่ถ่ายทำก็เป็นวันที่ฝนตกนะคะ ฝนตกตลอด ฝนตกพรำๆตลอด แล้วก็คนที่มาชมคอนเสิร์ตวันนั้นเยอะมากนะคะ หลายพันคน เยอะมาก ก็เวลาถ่ายทำก็หลีกเลี่ยงที่จะไปภาพไปติดคนอื่นเนาะ ระวังมากค่ะ มีความสุขที่ได้แบ่งปัน มีความสุขที่ได้เล่าให้ฟัง มีความสุขที่ได้คุยกับเพื่อนๆนะคะ Lunee channel ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ